สวัสดีนะคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการออมมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าความหมายของการออมปัจจัยการออมนะคะการบริหารจัดการการออมนะคะหลายๆอย่างนะคะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะหัวข้อนี้นะคะจะเป็นหัวข้อสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการออมนะคะคือในเรื่องของปัญหาการออมในสังคมไทยนะคะในสังคมไทยนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการออมดังนี้ค่ะอันแรกนะคะประชากรส่วนใหญ่นะคะมีรายได้ค่อนข้างต่ำนะคะทำไมถึงมีรายได้ต่ำมาดูสิคะว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนั้นนะคะประกอบอาชีพอะไรบ้างนะคะอันแรกแน่นอนเลยค่ะก็ต้องเป็นอาชีพเกษตรกรนะคะต่อมานะคะนอกจากเกษตรกรแล้วนะคะก็ยังประกอบอาชีพพนักงานนะคะผู้ใช้แรงงานนะคะ จึงมีรายได้ค่อนข้าง ต่ำหรือค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะมีรายได้น้อยแล้วก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าอะไรนะคะค่าอาหารนะคะค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นจึงส่งผลนะคะทำให้มีการออมน้อยหรือปัญหาการออมนั่นเองนะคะต่อไปนะคะปัญหาที่สองนะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประชากรนะคะในประเทศไทยนะคะส่วนใหญ่นะคะขาดความรู้ในเรื่องของการออมนะคะก็คือว่าครัวเรือนส่วนใหญ่นะคะไม่มีแผนนะคะในการใช้จ่ายนะคะไม่มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ก็เลยส่งผลนะคะทำให้การออมนั้นน้อยนะคะไม่มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะไม่มีเกี่ยวกับในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการออมนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปนะคะอันที่สามนะคะในภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะคะรัฐบาลนะคะจะดำเนินการนะคะโดยกำหนดนโยบายที่เกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะคะทำไมถึงให้อัตราดอกเบี้ยต่ำ เนื่องจากว่านะคะประชากรจะได้เอาเงินออมออกมาใช้จ่ายนั่นเองเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะนะคะก็จึงส่งผลทำไมถึงส่งผลกับการออมอ่ะในเมื่อมีอัตราดอกเบี้ยการออมการออมค่อนข้างต่ำใช่ไหมคะประชากรเกิดความจูงใจไหมมีแรงจูงใจหรือเปล่านะคะแน่นอนนะคะอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะไม่มีใครอยากออมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจึงเป็นปัญหาการออมที่สำคัญในประเทศไทยด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะ ประเด็นสุดท้ายในเรื่องของปัญหาของการออมนะคะ ก็คือประเทศไทยนั้นยังประสบปัญหาช่องว่างของการออมนะ ช่องว่างหมายถึงอะไรเอ่ย ก็ความห่างไกลนะคะ ความห่างไกลการออมเนี่ยนะคะ กับการลงทุนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่องว่างมันระหว่างปริมาณของเงินออมนะคะ จึงมีน้อยเมื่อเทียบกับเงินในการลงทุน อ้าว เงินลงทุนเยอะเอามาจากไหนล่ะคะ ทีนี้นักลงทุนผู้ประกอบการก็ต้องแสวงหาเงินใช่ไหมคะ เพื่อเอามาลงทุน เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จึงมีการกู้หนี้ยืมสินกันเกิดขึ้นนะคะ กู้หนี้นอกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเป็นในเรื่องของแสวงหาทุนภายนอกนะคะ เข้ามาใช้ในแต่ละปีจำนวนมาก ส่งผลทำให้เกิดการเสียดอกเบี้ยนะคะ ให้กับเงินทุนของต่างประเทศนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือปัญหาการออมในสังคมไทยนะคะนักเรียน